สบายดีสบายดีพี่น้องมื้อนี้มาพบกับสองสาวแหล่บ้านนาสู้หนุ่ยเนาะพี่น้องมื้อนี้นะมาสวนน้ำสะคอม นางกำลังแต่งหน้า บ่ได้มาเฮิงเลยพี่น้องบ่ได้มาเป็นเดือนแล้ว
โอ้ย
โควิดเป็นเหตุ มื้อนี้นะนางสวนตำบักหุ่งเนาะพี่น้องก็เลยขึ้นมากับเพิ่นมาสวน ว่างมื้อนี้นะบ่ได้เข้าป่า ไปหาเห็ดก็บ่ได้บ่มานปานใดหยุดพักผ่อนซะก่อนแม่ยายป๊อกพาพักผ่อนเนาะพี่น้องจักหน่อยก็ลงนาได้
ยึดตอกเป็นหากามาเปลี่ยน
พักผ่อนไอ้พักผ่อนเอาแห้งไว้ลงหน้า
หากามาเปลี่ยนเลย
ไป น้องมาพอกับนาง <laughs> ลูกพี่น้อง เครือพี่นี่น่ะเออไกลเครือบักนอดบ่ได้มาเฮิงแล้วพี่น้องจนเครือบักนอดมันใหญ่ขึ้นฮอดพี่ละ พี่น้อง ตำบักหุ่งได้พี่น้อง พักผ่อนมื้อนี้ กินหมากไม้หมากตอกไปมื้อนี้ อยู่เฮือนก็อยู่เฮือนบางมื้อก็บ้ามื้อแกงหน่อไม้ หน้าจะสิแหลมคือหน่อไม้ล่ะ
พัฒนาเลย
อืม ให้นางเป็นเชฟได้ไหมเฮาเป็นมือกลองอย่างเดียว กับถ้ากิน
ถ้าเบิ่ง
เอาแซ่บๆเด้อ
อร่อยปะ
นี่พี่น้อง
ยกคนละหาที่พันกับพ่อคนอยู่แล้วเนาะ
เออ
ไปแต่สามคน
พอคนอยู่
มา
ไป
ไม่ได้อยากจะเสื้อไม่ได้อยากละเดือ
ผักกินออกบ่เลยอยู่ซ่ะ
ล้างก่อน
ล้าง ล้างก่อนเด้อพี่น้อง ล้างแล้วก็ไปพัก
จะใครแล้วเนาะถ่วงค่ะตัวนั้น
ถ่วงเพียง
ค่ะ คนขี้เลยล่ะผู้ฝากว่าหุ่นก็งามจ้ะเนาะโอ้ยเห็นว่ากะบาด ไอ้นั่นก็ยังว่ายังว่าเพิ่นคือว่าขึ้นงามแท้
บ่งามแต่หากินหมานซะคำว่า
ทุกคนเนี่ยสวนบ่อยากค้นบ่
ไป
ยาสวนบ่อยู่
ทุกอันนั้น
อ้าว น้าสาวเพิ่นนอนทางข้างพักผ่อนนำนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย
สิหลายเขาของอย่างนี้ละกัน
เอา ให้นางเป็นเชฟ
เซฟกระทะเหล็ก
กระทะย่างนั่นแหละ <laughs> งานกินน่ะไว้ใจเรา เรื่องกินน่ะไว้ใจเลย
เห็นหน้ายามใดมีแต่กินกับกิน
แต่ชอบกิน อยากกินหมูกระทะก็บ่ได้กินช่วงนี้นะพี่น้องก็จะปิดร้านโควิดเป็นเหตุล็อกดาวน์
เฮ็ดให้เราขาดรายได้ในการกิน
ขาดฮอดเงินในกระเป๋าพู้นแหล้ว หากินหมากไม้หมากตอกไปเอา กินไป ตามมีตามเกิด <laughs> กินตะกินไปตามมีตามเกิด
กินซ้ำมีมีซ้ำกิน
มีพริกกินพริก มีเกลือกินเกลือ
ถ้าบ่มีเกลือกับพริก
กินแต่ข้าวที่ดอก
นะ
เอา
สวยพี่สวย
งานผัก
ไก่กับห้องมันมีเสียงไก่ดังได้กี่จุด
ดนตรีในหัวใจ
อากาศร้อนๆเด้อพี่น้องเอ้ยฝนทางบ้านซะแหล่น่ะบ่ตกบ่รู้ว่าทางอื่นน่ะตกหรือบ่ บ้านซะแหล่นี่
ในอันโต
แห้งแข็งแงอยู่ตกกะก็จูบน้ำในห้องเอาพี่น้องเอ้ย
เทจนหัวเล็บตีนเพิ่งกินไปได้
จักว่าสิเฮ็ดนายากคือปีกายบ่จัก
เออสิประมาณนั้นแหละค่ะเสียมัน
ปีกายน่ะใช้จักสามจักสี่จัก จูบต่อกันขึ้น
บัดใจ บัดจูบแล้วบัดฝนตกใส่นะ
เออ จูบแล้วฝนตกน้ำท่วม
เมื่อเมื่อนั้นก็ดำหน้าพังหน้านั่งคอม
นายคนเด้
พังจนสิแล้วไปแล้ว
อ๋อ
ฝนตก พอดีมันติดเลย
ตกขาวลงเป็นสี
<laughs> พังบ่เลิกกันได้พังบ่แน่นนะดะนี่จ้า
บ่ได้ดำหน้าแล้วปีนี้
บ่ได้เฮ็ดบ่
สบายแล้วเขาก็บ่บ่กิน
ไปดำนาช่วยกันเด้อ
ได้ไม่ปัญหาดำหน้า
สิเลี้ยงดอกมื้อสามคาบ
กินหลายได้
เลี้ยงข้าวเออ กินส่ำใด
ต้มไก่พุ่นเด้อ
อ่า
อืมอืมอืมคือจังเลย
ดำนาก็มื้อละสิบไร่
พูดนะ
ไร่ใหญ่
ขอบคุณ
<laughs> ดำนาก็มื้อละสิบไร่ไร่ใหญ่
ให้ใหญ่อยากถอยได้ให้ใหญ่ให้น้อยนะสู้อยู่
ขอบคุณบ้านเพิ่นแหละ
อ่านก็จะอ่านจางไปดำหน้าเด้ตอนถามก่อนได้หน้าให้น้อยหรือให้ใหญ่คันให้ใหญ่แล้วบ่ไปให้น้อยแล้วไป
ก็เจ้าตัวเด้บัดนี้อ้าวก็เจ้าตัวว่าให้น้อยไปแล้วบ่ถือไร่ใหญ่เฮ็ดได้ใดงูมาบ่
ดำตั้งแต่อันให้หนึ่งนะดำตั้งแต่แปดโมงจนฮอดสิบโมงจังแล้ววู้กะเดา
หน้ากันบ่มีไร่ใหญ่เฮ้ยเออพอก็ตัดเฮ็ดไร่น้อยหมดแหละแนมสิบเทื่อก็บ่สุดนั่นล่ะเฮ็ดไร่น้อย
พากันดำนัดหลานลัดลังได้อหันยังบ่แล้วปานใด
เขาคือบ่เทอาเลยเนาะ
มันก็แตกแล้วเนาะ
คนหว่านก็หลายเด้ออยู่บ้านน่ะเดี๋ยวนี้น่ะก็เจ้าก็เจ้าเฮ็ดนาหว่านก็หลายละมีแต่เราบ่ยอมเฮ็ดนาหว่านเราขี้คร้านรกหญ้าก็มันน่ะ <laughs> ดำเอา
หนาหญ้าก็ได้หญ้าซื่อๆก็บ่ว่าน้ำหญ้ายุบพุ่นติ
น้ำหญ้ายุบมันติคือปีกายน่ะโยนเกี่ยว <laughs> เฮ้ยในไปปาดในมันออกก่อน
โอ้ย
อ้าวเปลี่ยนมุมพี่น้อง
มานั่งก็ได้จัง
มุมนี้อาจสิบ่แจ้ง ผักมั่งๆได้นางเห็น เอ้ยมือเด้อมันเอามือได้
มือก็งามงามมือจะไม่แค่
มือจับมันแข็งของแสลคือกันพี่น้อง นี่
บ่าวได้หลาย
เพื่อมันสิลอก
ในบ่อนนั้นมีนางบ่าวว่าบ่าวหลายขนาด
ไม่ใช่
ผักจะผัก เรื่องตามเรื่องเพียงแต่ไว้ใจซุมเฮาเนาะเฮามักกิน
โอ้ย
บ่ว่าแต่ตำแหละกินเพียงก็กินเบิดซุมเฮานะ
บ่กินไปกินเถิงแล้วได้ตำงู ก็มามาได้สิ
มะคุงหายากเด้อช่วงนี้น่ะมะฮุงบ้าน
แต่ระบบเป็นหลักแล้วนี่ได้
ลักไว้ละเอื้อนทางใดกะ
แต่ในมีโก๊กกับคุมออมหัวไว้โลก
ถ้ามาโตเป็นโตกะอันนี้
อ้าวพี่น้อง เรียบร้อยให้นางไปตำนำนี่ไป ลุย มันมือเธอกันก็บ่เห็น
ไอ้สิอยากหาป้าเห็นดอกเพิ่นลงแต่ละอย่างน่ะ
ไป เอาพี่น้อง นาง ใส่ตามอายุเลยก็ได้เด้อ
บ่พอ
บ่พอก็ไปเก็บเอา
อายุหลายเลย เฒ่าเลย เฒ่าใจเนาะ
ใส่ลงไปหมูพริก
ก็บ่ต้องเป็นแฟนกันขึ้นยากใจร้าย
อืม อันเดฮันเด <laughs> เบิดทอนนี่
เบิดทันนี่แหละเบิด <laughs> เบิดแทะเบิดว่า
สตินะเบิดเท่านี้
ฉันบ่อยากหาผู้ใด
ใส่ตามอายุแล้วเด้อ นี่จ้า อร่อยปากลำบากตูด
แสรก ใส่หลายๆจังนัวๆ
เอาใส่แป้งนัวลงไปอ่ะพอแล้วบ่
พอแล้ว
น้ำตาลลงไปน้ำตาล
มีดกับมีด
มีกับแม่
แควแฮนเลย มีดพ้นเห็นบอกพ้นกับมีดไปนำ
ได้เดี๋ยวเอาย่างมาใส่เด้อหมดค่ะ
มิดพ้น พ้นบ่มีจักมิดเลยตอนนี้นะ
นี่มีดพ้นนี่พ้นกับบ่มีเลยมีดแทะมีดวาง
<laughs> แล้วก็สิเฮ็ดนาในใดปีนี้
แล้วเฮาก็ไปหาเฮ็ดบอลมันมีน้ำมีในพู้นแหล้วแล้วเฮาก็ ใส่
หาเพียง
ย่างกระเตียว
ไผสิฮู้
ฉันบ่อยากหาผู้ใดอีกแล้วหัวพันจนเข็ด
ตามไปเด้อพี่น้องตามไผตามมันเด้อนาทีนี้ เด้อ เออ ตามไผตามมันรักษาเอาเอง
อีตับเลย
ผงกระตาแล้วกินตามบ่แซ่บแล้วเนาะ
ศูนย์มึงเด้
ศูนย์ได้บ่ อ้าว งานตำ
อืม
ให้มันรู้ไป
ไผคือไผ
ว่าไผสิทนได้ ว่าไผสิไปก่อน ใส่ปลาแดกเลย
เหียงทันละใส่เครื่องปรุงซะ
อืมมันทูเข้าไป
The rap rapper
ใส่หมักเลนลงไปเนาะพี่น้อง
มะเขือ
มะเขือบ่
เทศ มะเขือเทศ
โอ้ยหนาวเอ้ย
นบสิ <laughs> หมากนาวพี่น้อง
ใส่หมักนาวลงไป
สิกระลึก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 
ไก่หน่อยมันหอมใส่เฮ้ย
ไม่คุไม่คุ บ่อยากหาผู้ใด
อ้าว น้ำลายแตก
สวดสาดเลย
เพื่อไปเสียไหนมันออกได้ก็บ่แม่นง่ายเลย
ตายไปแล้ว
ข้างหน้าที่สวนบ่
โบงเอาโบงก่อน
ตามเลยแล้วพี่น้องใส่ปลาแดกเฮ้ย
ทั้งหมดว่า ปีนี้ยังโควิดอยู่ตายแล้วเนาะบ่พากันมีกันกินแล้ว
ตายไปพร้อมกับโควิดเลย
โควิดเราไม่จะ <laughs> เฮาสิบ่ตายย้อนโควิดเฮาสิตายย้อนอดอยากนี่แหล้ว
มึง
นั่นแหละ
มึงบอกมึงไปบวิด
เขาบอกยากับโควิดจะมาสิตายก่อนกัน
โควิดกับเฮาไผสิตายก่อนกันนะจ๊ะ
ให้มันรู้แล้วรู้รอด
อ้าย
โอ้
พี่น้อง มันเฮ็ดเวียกให้นาน มีมาหน่อยฮิว อ้าว เฮาเกิบได้พี่น้อง <laughs> อยากได้เกิบ อ้าว ใส่ลงไปปลาแดก
เข้ม
บ่ต้องเฮาลูก
ซิมเบิง
ซิม สรุปว่า ใส่มึงหน้าอีกบ่ โอ้ยเฮาเพียงรู้ มันเฮาแมงซ้อนเด้อเฮ้ย นี่เด้ เป็นได้ไดแซ่บแล้วบ่ แซ่บแล้วก็ลงใส่ โอ้ ตะนายทาแห้งอะไร
อ้าวสงี่ยำนะ
สงเงียม
คันดังมากเลยอะ
อืม
กินให้เบิดได้ว่ากินบ่เบิดสากกระเบือแดกลง
เต็มโคกพี่น้อง
บ่วงข่อยเสีย
อ้าว
ตำบักหุ่งโยตำบักหุ่งโย
แดงจื้อครึ่ง
บ่แดงจ้ะ
อื้อหือ น้ำลายแตก ยั่วๆจ้า ตำบักหุ่งยั่วๆจ้า
มาเด้อพี่น้องเด้อตำบักหุ่งเด้อโอ้
ตำบักหุ่งนะพี่น้องเด้อ
ซิมดู
มาตักขึ้นมา ตักไล่ไปโพดเมา พอแหละ
จ้างบ่
จะไปอีกหน่อยหนึ่งก็ได้
ไทยลาบแบบสีเข้มอีกแล้วเนาะ
อ่า เราก็ใช้น้อยหนึง เพราะมันบริจางแห้งเลยจ้ะ พอจ้ะ
กินเข้มได้ประหยัดเด้โควิด
มีพริกกินพริกมีเกลือกินเกลือมีปลาแดกกินปลาแดก
สมัยนั้นก็กินแต่ปลาแดก กินข้าวห้อยเกลือ
ถอกเลยเลย เอาจ้ะ มาไป เตรียมตัว ย่อคก
สวด
ถ้ามีอันกระปุนอยู่เนาะพี่น้องซื้อกระปุนกันมา นี่จ้า
ขนมจีนเขา
ป่าไปลุยอยู่นอกไป ลุยเด้อพี่น้องทางนี้ มาเด้อ
กินข้าวแซ่บก่อนอิ่มก่อน
นี่
อีสุอีสะ
ลุยอ้าว
หวังว่า
ทรงวาบ
เบิ่งหัว
อันนี้เด้ เมาค้างทรงวาบทรงวาบส่วนว่ะ
ไม่ได้เมาเด้อ
<laughs> บ่ได้เมาเด้อ
อืมสองสาม
อ้าว
แซ่บ
น้ำลายแตกแล้วมือกล่องนะ แซ่บ
ครับ เบิดกินเถิงแล้ว
อืม
จำเองกินเอง
แซ่บเอง นักเลงพอ
บ่ได้กินเถิงเลยพี่น้อง
อ่ะลุยหนึ่งสองสามจั่ว คักขนาด
ช่วง
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
มึง มึงแต่ผมเผา
มาพี่น้องลุย อย่ามาไกล
เห็นเห็นเป็น
มาจ้ามาจ้า
เห็นแต่คน
เห็นอยู่เห็นอยู่มา มาเด้อพี่น้อง
อืมเลย สุกโซมมาเข้ากล้อง
ลุย
มีตอนไปแดกเนาะ กินในช่วงนี้สิเฮ็ดเวียกได้
อืม
มันทรงลงทรงเลงอยู่
ข้าวปุ้นก็มีพี่น้อง
เขาก็มี มีแต่เขา
เอากินมัน
กินมาละ มาปอจานปีเตอร์
อืมตอนแห้ง จะแม่นเจาะ ฝนตกใส่ได้ขนาดนี้ อืม
มา
อืม ตอนนี้จะมามันโจกอะ
เฮ้ยพี่น้อง มาหน่อยเยอะแยะแท้
ไปเอามาหน่อยเอาใหม่แหละท่านมาจากไหนเนาะ
ยัง
มันใหญ่ไปละถึงอันนี้แหละ
โควิดเหรอ มาบ่ได้เลย
แมวไปยังมัน โควิดกัน
บ่ค่อยว่างเลยจ้ะ
ปัญหากับกินร้องเลย
อืม
เมาพาขึ้นเมือง พาขึ้นมากิน
งามงามงาม
เพื่อไหมแหละไม่เห็นเก็บไปซ่อมเป็นแม่งแทง
แดงไปเฮ็ดคือกันหักบ่ได้
อืมอืม แกจะอ่อน
หักแม่งแข็งหน่อยแล้วล่ะ
จะอ่อนแคทมันจับกับผัวมันน่ะนะมันตำมันเฮือนเขา
อืมนี่ตัวใหญ่เนาะ
อืมมันใหญ่ได้ขวดน้ำมาเสียนะ
อืม
อืม
คำใหญ่ๆ
อืม
แม่งแข็งกับสิรสชาติคือเดียวกับแมงดาเรากินหักบ่คือกันซื่อ
คำใหญ่ๆผงแก้มใหญ่ๆคือบ่เท้า ปากน้อยผงแก้มใหญ่ว่าคำเขาแล้วนะเฮ้ย นี่เขาไปแล้ว
เอฟซีบ่ท่าเลยค่ะ อยากเฮ็ดคือเราบ่ได้
อืม ก็ดีแล้ว
มึงน้อง เฮ้ยข้อมมาหน่อยมันหอมไหม
ไปที่ตำบักหุ่งไว้ละ
แป๊บเดียว มีทั้งเสียงไก่เสียงม้าด้วยมันกิน
มีครบพี่น้อง
ธรรมชาติ แล้วจ้ะครับมาโบเพชร
เฮ็ดอยู่บ่
ยาวอยู่นะ
แบบนี้เอ็มอยากส่งว่ะ
เป็นน้ำลิ้นอันนี้บ่
อืม เฮ้ยพี่น้อง
เดินเดินกินเทื่อหนึ่งเจ้าแล้ว
มาเด้อจ้าตำบักหุ่งยั่วๆ
เฮ็ดแล้วพี่เนาะ ผมว่าแดดเป็นไรมือเนาะ เพราะว่าฝนสิตก
ตกแน่
ตกแน่
แล้วแต่ว่า
วันที่สิไปตกกะ สิไปตกกะอีกพี่น้องวันที่
ก็จะวานมันหลายๆเลย หน้าโคก วานหาคน
ทั้งหน้าข้อยก็ว่าแล้วคือกัน
อืม เอ้
อืม
ยเลยจำ
ผักปลอดสารพิษพี่น้อง
เป็นตะกะนั่นนะ
ใบมันกินมาแล้ว
แคมทางเด้พี่น้อง รถกลับไปกันมาคันใดว่าสิบ่แนมก็แนมคือเก่า
อืม โอ้ยเสร็จแล้ว ลิ้นนะนี่ ลิ้นลิ้นขี้เมา กินได้หนึ่งก็คือว่าเผ็ด
กินหนัก
บ่กินได้มื้ออะไรแบบ ไปกักโตไปแล้ว มามื้อนั้นว่าสิตำ
ไปตาม
เอ๋มื้อแกงหน่อไม้เลย เพิ่นแล้วว่า ยา รถผู้บ่าวแล้วความไปจ้ะ ไง
ทางกูบ้าขี่รถไง บ่ธรรมดาเลยรถพ่วง
บอกมันได้สอนได้ยัง
เออพี่น้อง
ปกติมักโศกสิมักสอซะแหละ
อืมมันโสคือบ่มาสอว่ะ
อย่าถามอย่ามันมา
ให้มันนอน
เนาะ มันหนีมาเนาะไอ้นั่น มาเนาะไอ้สอ เนี่ยบ่ไหวแล้วจะเป็นไง
กูบ้า ตำตุง
ทำงอกๆแงกๆอยู่งอนต่อกันเลย นี่บ่เคยเอิ้นเมาค่ะ
มันพูดสิ
ถอนลงเจ้าสิ บ่ถอนดอก ซะแหละถอนซะ อืม
ตอนตำบักหุ่งนี่แหละมาเด้อพี่น้อง
น้ำในหมกวุงบ่วะ
จังแล้วตัวเองคนทำ
ลงงอนต่อตอนมุบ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  อืมเฮ็ดหยังบ่ได้ตอนเช้า
อืม
ยอม
ยกทุ่งขาว
แต่ก่อนตื่นมาเฮ็ดเวียกปึงปังปึงปังก็กินเมาเป็นได้เดี๋ยวนี้นะบ่ได้
แซ่บเด้อพี่น้อง
ชาตักเขามาเกลือ
มาเด้อมาเด้อกินแล้ว
แล้วเขา
อืม
เฮ็ดน้ำแซ่บอยู่กับพุ่นได้
อืม
บ่มีหยังหลายได้ตำหุงกับข้าวปุ้น
อืม
คือโควิดมีสำนียังว่าดีละ
กินไป
เนาะ
อืม
ต่อไปแห้งจักสิมีแม่นบักฮุงกกก็สิบ่มีละ
ดับไปน้ำแล้วตามกูมือ
ทำไมก็บักฮุงบ่
อืม
ทำไมจำสิกินและสวนอยู่แล้ว นี่คือกันเพียงละ ยังหวงอยู่สามกก บางหันบ่ไปทายคือกำลังหมากแล้ว คนไปแล้วเถอะ ต่อไปแล้วไปนั่งพักอยู่กกมา มามาเบิ่งบักคุง ขายบักคุงละโอ้ในรับเอายังน่ะ
ได้ไปซื้อเอา
บอกว่า
ไปซื้ออีโซว่างซื้ออีส้มสะอาด
เดี๋ยวไป แล้วก็ไปนั่งขายเฮ็ดกกอก
อืม เริ่มยัง
ขายอยู่รถเที่ยวแล้ว ถาผ้าถาผ้าพิจารณาตัว
ว่านี่กับไปแต่เวลา
เออ เดี๋ยวเปิดเวลา
เปล่าค่ะเลย ไปเลยน้ำเปล่าหาย
อื
มันเป็นอะไรคนมาทาง
ม
หัวใจเต้นบ่เป็นจังหวะ ยอมละ มันเป็นอะไร
พอแล้วพี่น้อง
ย่ำเขา
เสร็จค่ะพอแล้วพอแล้ว เผ็ด โอเคแล้วพี่น้องอิ่มละเผ็ดค่ะ ไม่ได้นาง
เจเลเจเลอยู่
ซีมือตัวเองตามเองกินเองแซ่บเองคนวะ
แล้วน่าได้สิได้กิน
เผ็ด พอได้กินซีมือสักคำเลยถือว่าดีเพิ่นวะ ผู้โชคดีผู้นั้น ดูตามของนะพี่น้อง มึงดูหัวนาง ยังบ่แล้วอยู่ได้นางหมูอิ่มละ อืม มึงดู
กิน
มือได้พี่น้องมือ จะหน่อย
คนกับมืดอยู่แล้ว
นี่ คนยังมืออยู่
เรื่องบักม่วงสุ
โอเคนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะไว้พอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสแลนเด้อบ๊ายบายสวัสดีเดี๋ยวนางยังกินอยู่ได้
โอ้ย